ทุกคนแตกสามตัวและเลขความฝัน สามตัวตรงมาแล้วจ้า อ้าย อ้ายสามตัวตรงทุกคนเจนุกทำได้แล้วสามตัวตรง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 แปดศูนย์ห้าสามตัวตรงครับผม สามตัวตรงครับผม สามตัวตรงครับผม อ้าย บ้า เฮ้ยใครถูกบ้างเลขฝันด้วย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 จ้าสามตัวตรงค่ะเจนุกกลับมาแล้วจ้า งวดนี้จุกๆเลขฝันห้าศูนย์เลขฝันห้าศูนย์สายด่วน ว้ายปังม้อยอุ้ยถูกจุกจุกถูกจุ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 ก อ้าย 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 เย่เย่เย่สีเขียวสีเขียวสีเขียวนำโชคสีเขียวนำโชคค่ะ เขาอ่านไม่รู้ไม่สนจ้าแต่ฉันถูกจ้าฉันได้จ้าไม่ถูกก็ไม่รู้จ้าแล้วแต่ดวงจ้าแล้วแต่ดวงจ้าแล้วแต่ดวงจ้า แล้วแต่ดวงจ้าแล้วแต่ดวงจ้า สามตัวตรงนะจ๊ะ สามตัวตรงนะจ๊ะ สามตัวตรงนะจ๊ะเดี๋ยวแป๊บนึงขอรีวิวก่อนขอรีวิวก่อนขอรีวิวก่อน ขอรีวิวก่อนนะ อุ้ย happy อ่ะ แป๊บปีอ่ะอ้าย แปดศูนย์ห้าตรงตรงสามตัวตรงสามตัวตรงขอรีวิวก่อนนะทุกคนแป๊บนึงแป๊บนึงเจ๊ขอทำใจก่อนกดแชร์เลยกดแชร์กดติดตามฉันเลย กดติดตามฉันฉันบอกเลยฉันจะพางวดนี้ปีนี้ฉันพาแตกสามตัวมาสองรอบแล้ว โอ๊ย สามตัวตรงสามตัวตรงเลขความฝันอีกแป๊บนึงนะขอรีวิวก่อน ศูนย์แปดออกศูนย์แปดใช่ป่ะศูนย์แปดกับแปดศูนย์ห้าศูนย์แปดกับแปดศูนย์ห้า ศูนย์แปดแปดศูนย์ห้า ฟาดเจนุก comeback ค่ะ เจนุก comeback ค่ะ หุยเดี๋ยวเจนุกต้องไปวัด ไปวัดที่ที่ออกข่าวบูรณะปีที่แล้วอะนะคะ ศูนย์แปดแปดศูนย์ห้า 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 คนลุกเดี๋ยวเจนุต้องไปวัดไอเนี่ย วัดอะไรนะ วัดอะไรนะ ไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะทุกคนอย่ามาบอกไม่รู้ฉันให้ฉันให้แปดศูนย์ห้าตรงๆเลขฝันอีกเลขฝันอีกอะไรยังไงอ่ะ
มาก
เลขฝันอีกอ่ะเลขฝันอีกอ่ะเลขฝันอีกอ่ะ ยังไงอ่ะ ยังไงอ่ะเลขฝันอีกอ่ะเลขฝันอีกอ่ะ อ้ายแปดศูนย์ห้าตรงๆเลยครับผม ตรงๆเลยครับผมห้าศูนย์อีกครับผมเลขฝันก็เข้าครับผม สามงวดติดบุญไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ บุญไม่ถึงขนาดนั้นค่ะแม่ ไม่รู้จ้าไม่รู้จ้าเข้าจ้าเข้าจ้าเข้าจ้าบางคนถูกเยอะจ้า แล้วแต่โชคแล้วแต่ดวงนะคะ แล้วแต่โชคแล้วแต่ดวงนะคะเลขความฝันก็ห้าศูนย์ค่ะ นี่ค่ะแปดศูนย์ห้าตรงๆค่ะแม่ตรงๆค่ะแม่ตรงๆค่ะแม่ ยังไงคะไม่รู้อันเอิญไม่รู้ฉันไม่รู้จักค่ะฉันรู้จักแต่ว่าฉันให้เข้าค่ะ แปดศูนย์ห้าค่ะ แปดศูนย์ห้าค่ะแปดศูนย์ห้าค่ะแม่เลขฝันก็แม่นไหมคะแม่นไหมคะ แม่นไหมคะแม่นไหมคะแม่นไหมคะ แม่นไหมคะเอ้ยดีใจเว้ยดีใจเว้ยดีใจเว้ย ดีใจเว้ย ดีใจเว้ย ดีใจเว้ยบอกแล้วอย่าเลิกตามสายด่วนฉัน บอกแล้วใครไม่ศรัทธาฉันใครว่าฉันนะใครด่าฉันนะใครไม่ศรัทธาฉันนะฉันปล่อยฉันไม่สนฉันมั่นใจในตัวฉันฉันมั่นใจว่าฉันต้องกลับมาแตกสามตัวอีกให้ได้และฉันทำได้จ้ะนะคะใครจะเลิกศรัทธาฉันว่าฉันด่าอีเจนุกไม่แม่นหวยเข้าเท่าไหร่ก็ไม่แม่นเรื่องฉันไม่สนหรอกเพราะฉันมั่นใจในตัวของฉันในดวงของฉันฉันฉันมั่นใจว่าฉัน ก็ ไม่ใช่คนไม่ดี นะคะ แต่รอดวงจังหวะปีนี้แตกสามตัวมาสองรอบแล้วต้นกลางเดือนแล้วก็ปลายเดือนนะคะเจนุกให้โชคทุกคนแล้วนะแปดศูนย์ห้าตรงๆแล้วก็เลขความฝันห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าศูนย์ศูนย์ห้าใครไม่ชอบฉันไม่เป็นไรแต่ฉันจะบอกว่าขอบคุณคนที่ติดตามฉันอยู่นะคะแปดศูนย์ห้า เต็มเต็มจ้ะ มา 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 แปดศูนย์ห้าเต็มเต็มจ้ะ เต็มเต็มจ้ะเต็มเต็มจ้ะเต็มเต็มจ้ะ เต็มเต็มจ้ะเต็มเต็มจ้ะเต็มเต็มจ้ะเต็มเต็มจ้าเต็มเต็มจ้า แตกแตกเต็มเต็มจ้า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  เต็มเต็มจ้าแม่แล้วเกิดไอ้นี่วะหมูให้เพื่อนด้วยวันเดือนเกิดปีเกิดแม่ ห้าศูนย์ห้า เต็มเต็มจ้ะไม่รู้อันอันไม่รู้ฉันซื้อฉันซื้อจ้ะ สุดยอดครับเจ็ดหมื่นใครถูกเท่าไหร่บ้างจ๊ะใครถูกเท่าไหร่บ้างจ๊ะ ใครถูกเท่าไหร่บ้างจ๊ะ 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 ใครถูกเท่าไรบ้างจ๊ะ เออหนูตามทุกตัวเลิศรักรักเลยเฮงปังเฮงปังขอดีใจนะขอดีใจนะได้ปะ มันสามตัวตรงอ่ะให้ทำไงอ่ะเอ้ยมันสามตัวตรงอ่ะสามตัวตรงอ่ะ ดีใจอ่ะทุกคนเดี๋ยวเจ๊ต้องไปวัดทุกคนจำข่าวว่าที่แล้วได้บ้าที่มีคนถูกรางวัลที่หนึ่งที่เขา แต่เจ๊ไม่บอกใครนะคือเจ๊คิดไว้ในใจถ้าหนูแตกสามตัวตรงหนูจะไปหาแล้วหนูจะถวายเงินให้วัดหนึ่งแสนบาทวัดอะไรนะที่ทุกคนที่ออกแชร์ข่าวที่เขาที่เขากดแชร์แล้วเขาถูกรางวัลที่หนึ่งหกหกล้านอะที่วัดเก่าๆอะทุกคนถูกเกือบสองแสนโอ้โห โอ้โห เจ๊เจ๊ไม่อยากบอกว่าเจ๊ถูกเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวทุกคนตกใจ โอ้โหทุกคน ทุกคนทุกคนทุกคน ทุกคน เจ๊ไม่อยากบอกอ่ะ ทุกคนทุกคน ทุกคนเอาแบบนี้ ใครจะเข้ากลุ่มฟรี เข้าเลย ให้ให้หนึ่งให้สามนาที สามนาทีกลุ่มฟรีค่ะ สามนาทีกลุ่มฟรีลิงก์ด้านล่างตอนนี้เลยค่ะกลุ่มฟรีไป กลุ่มฟรีลิงก์ด้านล่างจ้ะไป กลุ่มฟรีลิงก์ด้านล่างไปเลยจ้ะ ใครอยากเข้ากลุ่มฟรีลิงก์ด้านล่างกดเข้าเลยค่ะวัดโบราณชุมพรโอเคเดี๋ยวเจ๊ไปหาเดี๋ยวเจ๊จะไปเจ๊พูดไว้ในใจว่าสาธุ ถ้างวดหน้าลูกแตกสามตัวตรงเจ๊จะไม่พูดหน้าไลฟ์สดเจ๊ขอเก็บไว้คนเดียว เจ๊เจ๊เห็นพี่เขาดูใช่ปะสาธุถ้างวดหน้าลูกเข้าเลขสามตัวตรงๆลูกจะบินไปที่วัดนี้แล้วเอาเงินไปถวายให้วัดหนึ่งแสนบาทสาธุอนุโมทนาบุญกับเจด้วยนะคะ อนุโมทนาบุญกับเจด้วยนะคะทุกคนขา อนุโมทนาบุญกับเจด้วยนะคะ ขออนุญาตอนุโมทนาบุญกับเจด้วยนะคะทุกคน อนุโมทนาบุญกับเจด้วยนะคะ อุ้ยสามตัวตรงพี่พันคูณโอ้โหพี่ถูกเยอะมาก สาธุค่ะสาธุค่ะแม่หนูทำได้แล้วนะ หนูทำได้แล้วนะหนูทำได้อย่างที่พูดได้แล้วนะหนูงวดนี้หนูแตกสามตัวสองรอบวันนี้เป็นสามตัวตรงค่ะแม่ สามตัวตรงค่ะแม่อนุโมทนาบุญกับหนูด้วยนะ นะคะ อุ้ยขนลุกดีใจดีใจแบบบอกไม่ถูกทุกคนเข้าใจ feel ที่ว่ามันคือสามตัวตรงอะ บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าเลิกตามเจนุกอย่าสายด่วนอย่าเลิกตามมันเด็ดขาด อย่าเลิกตามมันเด็ดขาด เจถูกลอตเตอรี่อุ้ยทุกคนอนุโมทนาบุญกับเจด้วยนะคะเดี๋ยวเจจะไปวัดเดี๋ยวหาวันไปก่อนนะคะเดี๋ยวรอจมูกร้อนหน้าดีขึ้นเจไปแน่นอนวัดอยู่ที่ชุมพรใช่ปะทุกคนเดี๋ยวเจต้องไปดูย้อนแชทอีก เจ๊จะไปกับแม่กับพ่อเจเนี่ยแหละ นะคะ เว็บจะ ว้าย วู้ฮู้ ทำได้แล้วนะ ทำได้แล้วนะอยากบอกว่าทำได้แล้วนะทุกคน ทำได้แล้วนะคะ อนุโมทนาบุญกับเจด้วยนะคะ อนุโมทนาบุญกับเจด้วยนะคะ ดีใจอ่ะดีใจอ่ะใครถูกกันเท่าไหร่บ้างอ่ะดีใจอ่ะ ดีใจจังเลยอ่ะ ดีใจจังเลยอ่ะดีใจจังเลยอ่ะ อุ๊ยดีใจจังเลยอ่ะ คนในกลุ่มถูกกันเยอะมาก ดีใจอ่ะทุกคน โคตรดีใจเลยว่ะทุกคน ดีใจขอนั่งขอนั่งไลฟ์สดก่อนนะแบบ มันดีใจอ่ะมันดีใจแบบจริงๆอ่ะเจ๊โคตรดีใจเลยอ่ะ คือเจ๊พูดไว้อ่ะทุกคนว่าแบบเนี่ยเนี่ยวัดเนี้ย ดีใจแทนทุกคนเลยนะคะใครซื้อไม่ได้ก็ขอโทษด้วย ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามแล้วเชื่อมั่นในตัวเจ๊ยังศรัทธาในตัวเจนุกอยู่ขอบคุณมากๆค่ะแม่ๆทุกคน เจนุกขอบคุณมากๆค่ะแม่ที่ยังเชื่อมั่นยังยังรักเจนุกยังเอ็นดูเจนุกไม่ว่าหวยเจนุกจะเข้าหรือไม่เข้าจะหลุดหรือไม่หลุด แม่ก็ยัง เอ็นดูหนูยังศรัทธาหนูยังเชื่อมั่นในตัวหนูหนูขอบคุณมากๆวันนี้ดวงเราหนุนนำกันแล้วนะคะหนูขอแม่ๆทุกคนได้ไหมเอาเงินไปทำบุญ ต่อบุญนะแม่นะ เอาเงินไปทำบุญต่อบุญนะคะ